อร่อยมากผมก็หยอดตา
โอเค โอเค ลูกต่อไปข้อ 12 นะลูก ข้อ 12 ข้อนี้พี่ขออนุญาตนะจ๊ะ ใช้ซิกมาอีกแล้ว แต่ถ้าใครได้วิธีอื่นก็ใช้วิธีตัวเองที่ถนัดก็ได้นะลูก 1195 ให้ได้ 89 ปึ๊บ โอเค ข้อนี้ เหมือนคล้ายข้อด้านบนเลยที่พี่ใช้เป็น1ถึง6ใช่ไหมลูก i คูณ i จะได้ 91 ข้อนี้พี่ก็ใช้1ถึง6เหมือนกัน เป็นซิกมา1ถึง6 6ตัวนี้มาจาก root 9ใช่ไหมลูก เหลือ3 3 fac ก็จะได้เป็น6 i คูณ i ได้เป็น 91 ลบกับอีก2 2ของพี่จะมาจาก root 5ลบ1 5ลบ1ก็คือ4นะลูก root 4ก็คือได้เป็น2ลบกันก็จะเหลือ89ก้อนนี้จะได้เป็น91นะลูก ลบกับอีก2ปุ๊บ ได้เป็น89หรือถ้าใครจะแบบใช้เป็นคำตอบใกล้เคียงก็ได้เหมือนกัน จะได้เป็น9คูณกับ10นะลูกก้อนนี้เป็น10กับ90ห่างกันแต้มหนึ่งไม่เป็นไร โอเค ขออนุญาตไปข้อต่อไปนะลูก ข้อ13ปุ๊บ0515เลขแอบกวนนิดนึง โอเค พี่ขออนุญาตนะลูก ต่อไป พี่จะใช้เป็น2กำลัง5วิธีแรกก่อน2มาจาก1บวก0 fac 2กำลัง5ได้32นะลูก32บวกกับ5ได้37โอเคลูก ต่อไปจะเป็น1ถึง6ก็ได้นะลูก1ถึง6 i บวก i i บวก i ได้เป็น42นะลูก ก้อนนี้ได้42ลบกับอีก5ก็คือก้อนนี้ เหลือ37โอเค หรือถ้าใครจะใช้เป็น6คูณ6อย่างนี้ก็ได้ถ้าแบบรีบๆเนาะ
อะไรชู่
เดี๋ยวนะ6บวก 6อะไร6บวก6
มาเนี่ย
<laughs> ขอโทษลูก6คูณ6จะได้เป็น36นะลูกห่างกันแต้มหนึ่งปุ๊บ โอเค ถ้าหนูจะทำก่อนก็stop คลิปไว้นะลูก โอเค ปุ๊บ ต่อไปข้อ 14ลูก
ไม่ โอ้อมยิ้ม
98 98 49 <laughs> ขออภัยจ้า9849ให้ได้78นะลูก
โทษที
โอเค วิธีแรกพี่จะใช้เป็น72นะลูกแม่สุคูณเลย72บวกกับอีก6 6ของพี่จะมาจาก root 4คูณกับ root 9 2คูณ3ใช่ไหมลูก ได้เป็น6 72บวกกับ6ได้78ปุ๊บ โอเคต่อไปวิธีที่2พี่จะใช้เป็น9กำลัง2นะลูกกำลัง2พี่จะมาจาก8หาร4ได้เป็น2อ่ะเขียนอย่างนี้นะลูกใส่วงเล็บไปด้วยลบด้วยรูท9อ่ะรูท9ของพี่จะได้เป็น3 81ลบ3ได้78อ่ะ หรือใครจะใช้เป็นอ่ะแม่9ก็ได้9 9 81แต่ว่า81ต้องลบด้วย3ใช่ไหมลูกแต่ว่าเรามี4อ่ะ8กับ4เราก็เลยต้องใช้เป็น8เอ้ย8อะไร i หาร i เราต้องใช้เป็น i หาร i ซึ่ง i หาร i ก็คือต้องเอามาลบกันแล้วก็บวก1ใช่ไหมลูก81ลบ4อ่ะ แล้วก็บวกด้วย1 81ลบ4ได้77 77บวก1ได้78นะลูกโอเค ต่อไปข้อที่15โอเคมา ข้อที่15ปุ๊บ3 2 6 1นะลูกให้ได้56โอเค3 2 6 1 56มาจาก วิธีแรกเลยจะได้เป็น7 8ก็ได้แม่สุคูณเลยได้56 7 8อ่ะ7คูณ8ปุ๊บ อันนี้8มาจาก3แฟกนะลูก แล้วก็บวกอีก2หรือใครจะใช้เป็น7แบบนี้ก็ได้3แฟกบวก1แล้วก็บวกกับอีก8หรือใครจะใช้เป็น1ถึง7ก็ได้นะลูก1ถึง7 i บวก i ได้56แต่ถ้าแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ พี่พูดไงดีพี่ก็พูดไม่ถูกเหมือนกันถ้าสมมุติว่าแบบว่า i ตัวเดียวเนี่ยi ตัวเดียว i ตัวเดียวของ1ถึง7เนี่ยมันจะได้28ใช่ไหมลูก28แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นบวก i ขึ้นมาเนี่ยเป็น i บวก i ก็คือเราคูณ2เข้ามาลูกคูณ2จาก20จาก28 28คูณ2จะได้56ลูก อ่ะเดี๋ยวพี่ขอย้อนกลับไป ขุมทรัพย์100แต้มนะอ่ะ ลูกสังเกตดีๆนะลูก1ถึง7ใช่ไหมลูกอ่ะตัวนี้1ถึง7 i ตัวเดียวเนี่ยก็คือ1บวก2บวก3บวก4บวก5จนถึงบวก7ใช่ไหมลูกมันจะได้28อ่ะแต่ถ้าเป็น i บวก i ล่ะ i บวก i มันจะได้เป็นนี่ตัวนี้เลย56มันเหมือนกับว่าเราอ่ะเอาคำตอบอ่ะมาคูณกับ2อีกทีนึง ทุกตัวเลยที่มันเป็นอย่างนี้นะคูณ2ตลอด อ่ะ เหมือนกับเดี๋ยวพี่เอา36ให้ดูแล้วกันอ่ะ36มาจาก1ถึง8 i ตัวเดียวใช่ไหมลูกแต่ถ้าเป็น i บวก i ล่ะเราก็แค่เอาคำตอบไปคูณ2ใช่ไหมลูก มันจะได้เป็นนี่72ลูก โอเค พี่ขออนุญาตไปต่อตรงนี้นะจ๊ะ ปึ๊บข้อ16
ที่วางไหน
อ่ะ ปึ๊บ โอเคข้อนี้อ่ะแม่สุคูณเลยลูก7คูณ10 10มาจาก6บวก2บวก2ได้10คูณ7ได้70อุ้ยพี่เขียนบวก ต้องเขียนคูณโอเค อ่ะต่อไปข้อ17ลูกข้อ17เป็น1179ให้ได้55นะลูก อ่ะข้อนี้พี่ขออนุญาตใช้เป็นเลขยกกำลังเนาะเป็น7กำลัง2ได้49ใช่ไหมลูก49บวกกับอีก รูท9ได้เป็น3 3แล้วก็ใส่แฟกเข้าไปเป็น6 49บวก6ได้55โอเคแล้วก็ข้อต่อไปมันจะเป็น9ลบ1ได้8ใช่ไหมลูก8คูณ7ได้56 56ลบ1ได้55โอเคประมาณนี้แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือมันจะมีซิกมา i ถึง เดี๋ยวนะพี่ขออนุญาตเขียนไว้ตรงนี้ i 1ถึง5 i คูณ i จะได้55ตัวนี้เลยอันนี้เป๊ะๆเลยได้55อ่ะลูกก็คือ1ถึง5 5ของพี่มาจาก7ลบ3ใช่ไหมลูก3ก็คือรูท9ได้เป็น7ลบ3ได้เป็น4 4บวกกับ1ได้เป็น5 1ถึง5 i คูณ i ได้55นะลูก อ่ะประมาณนี้ต่อไปข้อ18มาข้อ18ข้อนี้อาจจะมีซิกมาเข้ามานิดหน่อยแล้วก็มีพวกแบบว่า fac เข้ามาอีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเริ่มจาก fac ก่อนดีกว่าเป็นวิธีง่ายๆก่อนโอเค ปุ๊บ5 fac ได้120ใช่ไหมลูก120หารกับอีกรูท4ได้เป็น2ใช่ไหมลูก120หารกับ2จะเหลือ60 60ต้องบวกกับอีก7ใช่ไหมลูก7ของ พวกเรามาจาก6บวก0 fac นะลูกโอเคได้เป็น67หรือใครจะใช้เป็นซิกมา5ถึง6 i คูณ i ตัวนี้อ่ะ popular เลยได้เป็น61ใช่ไหมลูกแล้วก็บวกกับอีก6 6ของพี่มาจาก4ลบ0 fac เป็น3 3 fac ก็เป็น6 61บวกกับอีก6ก็ได้เป็น67นะลูก แล้วก็อีกวิธีหนึ่งอันนี้เป็นวิธีไม่ตรงแต่ว่า คำตอบใกล้เคียงนะลูกโอเค จะใช้เป็น6คูณ10ก็ได้นะลูก โอเค เอ้ย6คูณ10อะไร6คูณ11ดี <laughs> ก็เป็น66เนาะโอเคพี่ขออนุญาตมาข้อนี้ต่อนะลูก13 <coughs> ไม่ใช่13ดิ1036
โอ้ ตาย
1036ก็ได้32
ได้เหรอแม่
ตัวนี้อาจจะเลขน้อยนิดนึง
ได้อะไรล่ะ
มันจะได้เป็น2กำลัง5นะลูก2กำลัง5มาจาก3ลบกับ0 fac เหลือ2ใช่ไหมลูก2กำลัง5 5มาจาก6ลบ1เหลือ32ก็เป็น2กำลัง5ได้32นะลูก โอเค ข้อต่อไป 0373 ลูกให้ได้57โอเค มา ปุ๊บ ข้อนี้พี่ขออนุญาตใช้เป็น2กำลัง6นะลูก มันจะได้64 64ต้องลบกับอีก7มันจะได้เป็น57นะลูก อ่ะ64มาจากไหนมาจาก2กำลัง6ก็คือ3ลบกับ0แฟกนะลูกจะได้เป็น2แล้วก็ยกกำลังด้วย3แฟกก็คือยกกำลัง6นะลูกอ่ะ2กำลัง6ได้64ลบ7ได้57หรือใครจะใช้เป็น เดี๋ยวนะ1ถึง7ก็ได้ลูกนี่1ถึง7 i บวก i นี่ ได้56ใช่ไหมลูกปุ๊บ อ่ะ56ต้องบวกกับอีก1ปุ๊บก็ได้57อันนี้1มาจาก3หาร3นะลูก โอเคปุ๊บข้อ21ตอนนี้เท่าไหร่ละกี่นาทีละ10นาทีอ่ะ10นาทีกว่าโอเค ข้อ21นะลูก ปุ๊บ6530ให้ได้98ข้อนี้อาจจะมี วิธี มันมีวิธีหนึ่งที่ได้แต่ว่า ซิกมาซ้อนกันนิดนึงนะลูกมันอาจจะเยอะนิดนึงแต่ว่าถ้าแบบว่า ตรงตามเกณฑ์เลยก็อาจจะเป็นวิธีนี้ที่ใกล้เคียง ใช่ อ่ะ ข้อนี้อ่ะพี่จะใช้เป็น1ใช่ไหมลูก1ของพี่มาจาก5ยกกำลัง0อะไรยกกำลัง0ก็ได้1นะลูกยกเว้น0กำลัง0อ่ะ1ถึง6นะลูก i คูณ i จะได้91 91ต้องบวกกับอีก7ใช่ไหมลูกแต่พี่มีอยู่6ก็ได้เป็น97อ่ะ ใกล้เคียงห่างไปแต้มหนึ่งแต่ถ้าเอาแบบตรงๆเลยนะลูกก็คืออันนี้พี่จะใช้เป็นซิกมาซ้อนกันโดยที่พี่จะใช้เป็น120 120เนี่ยต้องลบกับอีก22ใช่ไหมลูกแต่ว่าพี่อ่ะมีอยู่23โดยที่23พี่อ่ะพี่ขออนุญาตเขียนซิกมาตรงนี้นะลูกเริ่มต้นอันนี้คือก้อนเริ่มต้นนะลูก i เท่ากับ พี่จะเริ่มจาก23โดยที่3อันนี้มันจะเป็นซิกมานะลูก3ถึง6 i หาร i มันจะได้เป็น4ใช่ไหมลูก4แฟกก็ได้เป็น24 24ลบกับอีก0แฟกก็เหลือ23ใช่ไหมลูกอ่ะ ให้ทุกคนมองก้อนนี้เป็น23แล้วก็ จนถึง5แฟกก็คือ120มันจะได้เป็นอันนี้เลย120ลบ23แล้วก็บวก1จะได้เป็น98นะลูกโอเค 6 7 4 2นะลูกอ่ะ6 7 4 2อ่ะ ปุ๊บ13ปุ๊บ1 1มาจากรูท2หาร2นะลูกได้เป็น1 13บวกกับ1ได้14อันนี้ก็ได้เป็น11บวกกับอีก3แล้วก็จะเป็น7คูณ2ก็ได้ลูก7คูณ2อ้าว4ฉันไปไหนอ่ะ7คูณ2 <coughs> รูท2นะลูกอ่ะได้เป็น2 2บวก2ได้4นะลูก6ลบ4เหลือ2อ่ะ7คูณ2ก็ได้เป็น14นะลูก โอเคเดี๋ยวพี่ขอ หยุดคลิปนี้แป๊บนึง